วิไสมอท่ากูล อดิศักดิ์ ธานีเนียมเรียนจบมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นะ ในการออกต้องมีคณะกรรมการออกรางวัลหรือว่าคณะกรรมการตรวจสอบ ในการออกรางวัลต่างๆนะ ฟังดีๆนะฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะ ต่อไป งานกาชาด ทั่วประเทศไทย แล้วก็รางวัลทั่วโลก หนึ่งในนั้นมีอดิศักดิ์ ธานีเนียมเป็นคณะกรรมการ ต้องมีการเซ็นรับมอบ ล่าสุดอยู่ที่ งานทุ่งศรีเมือง อุดรธานีซึ่งเป็นที่ของ นายอดิศักดิ์ ธานีเนียมโดยตรง ไม่มีใครคัดค้านได้ นะ หลักฐาน อยู่ทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็สืบเนื่องมาจากพื้นที่สาธารณะ ไม่มีใครรับผิดชอบเมื่อเกิดเหตุอย่างยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นมาหรือว่าเกิดเหตุ อะไรต่างๆนานาไม่มีใครสามารถจะรับผิดชอบได้ นะ